บางครั้งการทำงานของคุณก็ต้องการการพักผ่อน เปรียบเสมือนกับสมองของเราก็เช่นกันนะครับ สมองของเราก็ต้องได้รับการบำรุง วันนี้เรามีนวัตกรรมอาหารบำรุงสมองที่ดีต่อคุณและสุขภาพอย่างแน่นอน iThink ผลิตภัณฑ์อาหารเสริมบำรุงสมอง มีส่วนช่วยในการคลายความเครียด และความอ่อนล้าของสมองคุณ ให้กลับมากระปรี้กระเปร่า มีความสดใสมากขึ้น พร้อมทำงานทุกสถานการณ์ อีกทั้งยังช่วยในเรื่องของการเสริมความทรงจำและทำให้คุณนอนหลับได้สบายกว่าที่เคย ส่วนประกอบจากสมุนไพรกว่า 12 ชนิด ไม่มีสารเคมีสังเคราะห์เจือปน ผลิตด้วยเทคโนโลยีที่ล้ำสมัย FIR ที่เป็นคลื่นพลังธรรมชาติ เพื่อให้ส่วนประกอบทั้งหมดเป็นนาโนไบโอเทคโนโลยี จะทำให้ร่างกายสามารถดูดซึมเข้าเซลล์ได้ดีขึ้นกว่า 50% พร้อมการไหลเวียนของเลือดที่ดียิ่งขึ้น สุขภาพที่ดีของคุณเกิดขึ้นได้ง่ายๆ เพียงทานวันละ1แคปซูลก่อนนอนเท่านั้น นอกจากดูแลร่างกายของคุณให้แข็งแรงพร้อมรับวันใหม่แล้ว สมองก็เป็นอีกหนึ่งส่วนสำคัญที่ต้องการการบำรุงเช่นกันนะครับ วันนี้สมาชิกทุกคนสามารถอัปเกรดเป็น User VIP ได้ โดยการสั่งซื้อผลิตภัณฑ์บำรุงสมอง iThink เพียงแค่นี้ คุณจะได้เริ่มต้นดูแลสุขภาพตัวเองพร้อมกับการบำรุงสมอง และทำธุรกิจต่อยอดไปกับ payall ได้เลย แอปพลิเคชัน payall download ได้แล้ววันนี้ที่ Google Play และ App Store